อยู่กันที่บูธ ZONTES ครับ แล้วนี่คือเจ้า ZONTES เจ็ดศูนย์สาม F ครับ ก็คืออย่างที่บอกเลยก็คือ ZONTES Super Adventure หลายคนอยากจะเห็นรถรุ่นนี้ในบ้านเรามานานแล้วนะ อย่างที่บอกออปชันของมันเนี่ยเขานำมาโชว์ให้ดูภายในงานแล้วนะ เนี่ยระบบ traction อะไรก็ดีมีตามมีโหมดการขับขี่ครับ เห็นนะ หน้าจอเป็นสีเรียบร้อยแล้ว มี shield มาให้ตรงนี้แฮนด์บาร์ทรงกว้างครับ แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ เอฟ เจ็ดศูนย์สาม ก็เรียกได้ว่าจริงๆ ผมว่ามัน complete พร้อมแล้วล่ะ แต่ว่าในเรื่องของราคาครับ อาจจะยังไม่เปิดตอนนี้นะ แต่เร็วๆนี้น่าจะแน่นอน เพราะว่านำมาให้เห็นตัวเป็นอย่างนี้แล้วนะ นี่คือไม่ใช่คอนเซปต์ด้วย เพราะว่าต่างประเทศได้ลองขี่กันแล้ว ก็ถือว่านำมาโชว์ ใครที่คิดว่าอยากจะลองซื้อเป็นเจ้าของไม่แน่ในมอเตอร์โชว์ปีหน้า หรือว่าช่วงต้นปีเราอาจจะได้เห็นเจ้า ZONTES เจ็ดศูนย์สาม F คันนี้ก็เป็นได้ ถือว่าเป็นรถในสไตล์ adventure ที่ออปชันแน่นอนว่าบ้านนี้เขาให้เยอะจัดเต็มอยู่แล้วในเรื่องของเทคโนโลยี น่าสนใจมากครับ ส่วนสูงค่อนข้างที่จะสูงพอประมาณเลยผมสูง เนี่ย ร้อยเจ็ดสิบสาม ยืนกับรถข้างๆประมาณนี้เลยเห็นนะเฮ้ยอยากลองขี่มากเลยเออว่าจะเจ๋งขนาดไหน